ครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันนะครับ เช้านี้ตื่นเต้นมากครับ เพราะเราจะคุยกันถึง จะเป็น MySite ที่ จะทำให้สามารถที่จะมีเว็บไซต์ของตัวเองได้ แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะแนะนำราอูนะครับจาก Digital Team ให้มาร่วมกับพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ ราอูเนี่ยนะครับเป็นผู้ดูแลสินค้านะครับในระดับ senior นะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็น ผู้พูดที่ยอดเยี่ยมของเราในวันนี้เลย ดังนั้นจึงบอกได้ว่าคุณราอูเนี่ยคือรู้หมดนะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกเลยนะครับเบื้องลึกของตัว Product เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ขอให้ราอูเริ่มต้นขึ้นเลย ราอูเริ่มได้เลยนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ผมอยู่ที่นี่ ผมจะพยายามพูดให้ช้าลงหน่อยนะครับแต่ถ้าผมตื่นเต้นนะครับผมจะพูดเร็ว ครับ อันดับแรกเลยนะครับผมอยากจะเริ่มต้นจาก MySite ก่อนนะครับ ครับ ผมทำงานร่วมกับProduct ทีมต่างๆของ MySite นะครับโดยมีเป้าหมายว่าต้องการจะสร้างเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจด้วย นะว่ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขนาดไหนอันดับแรกครับผมขอแชร์หน้าจอของตัวเองให้ดูก่อนนะครับจะเห็นหน้าโฮมเพจครับก็ผมได้ ลงทะเบียนใหม่นะครับเหมือนกับเป็น Brand Affiliate ใหม่เลยนะแต่ถ้าเกิดเข้าไปที่ nuskin.com นะครับก็จะลงมาตรงนี้นะครับจุดตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ My Site และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกถ้าเกิดคุณเข้ามาใน My Site คุณก็จะเห็นหน้า pop up ตรงนี้ขึ้นมาครับตรงนี้สำคัญมากตรงนี้เห็นว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับก็กดที่ Set up แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือนะครับก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ลงไปนะใส่ชื่อของผมลงไปตรงนี้แล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์กับอีเมลเนี่ยคือจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นชื่อของเว็บไซต์ของเราอาจจะเป็นราอูกอนซาเลสแบบนี้นะครับอย่าใส่สัญลักษณ์พิเศษลงไปนะครับแล้วก็อย่าใส่เว้นวรรคด้วย อ้าวอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าแสดงว่ามีคนใช้ชื่อนี้แล้วนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่านี่จะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่คุณจะเอาไว้แชร์กับ คนอื่นเลยนะครับผมเติมเลข24เข้าไปนะครับ ไม่ใส่ underscore ไม่ใส่เครื่องหมายพิเศษเข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีชื่อแล้วก็ตัวเลขเท่านั้นเอง นะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลย .mynuskin.com นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ของเราแล้วก็จะกด save and publish ครับและนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยถ้าไม่ต้องการทำอะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาตรงนี้ครับเรากดปุ่ม copy แล้วก็สามารถแชร์ได้เลยแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับไปใส่ ต่อท้ายอีเมลของผมก็ได้หรืออะไรก็ตาม ให้รู้ว่าเป็นเว็บไซต์ของตัวเอง แล้วเมื่อไรก็ตามที่ต้องการที่จะกลับเข้ามาดูตรงนี้หรือเข้ามาแก้ไขก็ทำแบบเดิมครับ เข้าไปที่ mynuskin.com นะกดไปที่ชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็กดคำว่า my site นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าส่วนของแอดมินนะครับในการดูแล ดูตรงนี้นะครับ ค่าที่ตั้งมาจากโรงงานจะเขียนว่าสิงคโปร์แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเราให้คุณสามารถแยกมีเว็บไซต์สำหรับแต่ละประเทศที่คุณไปทำการตลาดได้เลย นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ คุณอยากจะทำธุรกิจในตลาดประเทศไหนนะครับ ก็กดตรงนี้แล้วก็เลือกได้ นะก็ นะครับเมื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยในแต่ละหน้ามันก็จะมีหน้า default หรือว่าค่ามาตรฐานที่เป็นค่าเริ่มต้นที่ตั้งเอาไว้ของแต่ละภูมิภาคเลย แล้วถ้าเกิดต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนปรับอะไรก็เข้ามาในแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่ง ครับก็ตรงนี้ผมมาเป็นที่สิงคโปร์แล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วเวลาที่ผม Copy แล้วก็แชร์ตรงนี้ออกไป เขาก็จะเห็นเป็นหน้าสิงคโปร์ภาษาอังกฤษก่อนที่จะไปต่อครับใน URL คุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีอะไรที่พูดถึงภาษา และไม่มีอะไรที่พูดถึงตลาดประเทศไหนๆเลย เราเจตนาให้เป็นแบบนั้น URL นี้มันเป็นแบบ dynamic ครับ เปลี่ยนแปลงอัตโนมัติเลย คือเขาเข้าจากประเทศไหน มันก็จะเด้งเข้าของประเทศนั้นได้เลย นะครับ อย่างสมมุติผมอยู่ที่อเมริกา ผมอยู่ที่ยูทาห์ถ้าเกิดผมแชร์อันนี้ไปให้คนที่อยู่นอกประเทศ เขาก็จะจับได้ครับว่าคนคนนั้นน่ะเข้าจากประเทศไหนดูจาก IP นะครับ ถ้าเกิดคนคนนั้น อยู่อเมริกาก็จะเข้าไปที่หน้าอเมริกา นะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยู่ในประเทศอื่น ก็จะส่งไปยังตลาดของประเทศอื่น หน้าของตลาดประเทศอื่นๆ ได้โดยอัตโนมัติเลย นะครับ เพราะว่า ครับมันก็จะมีข้อมูลที่มันแตกต่างนะครับของแต่ละตลาด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงจำเป็นว่าคุณจะต้องตั้งค่าหน้าแต่ละหน้าสำหรับแต่ละตลาดที่คุณเข้าไปทำธุรกิจนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดด้านซ้ายนะ ถ้ากดตรงแบนเนอร์เนี่ย จะเห็นว่ามีตัวเลือกเยอะแยะเลยนะครับมันจะเป็น drop down ลงมานะครับ เป็นเมนูขึ้นมาให้เลือก ตรงนี้ผมอาจจะเลือก Galvanic Spa นะครับแล้วก็ save ด้วยนะครับ อย่าลืมกด save นะครับ เวลาที่กดเสร็จนะครับ และนี่ก็จะเป็นแบนเนอร์ที่ผมใช้นะครับ พวกนี้เขาเรียกว่าแบนเนอร์นะครับ แล้วคุณไม่สามารถอัปโหลดของตัวเองเข้าไป นะครับ มันจะมีให้เลือกเองนะครับ โดยอัตโนมัติ ซึ่งทีมของคุณเดวิสทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ สวยมากเลย แล้วคุณก็สามารถเลือกได้เองเลย แต่ว่าอัปโหลดของตัวเองขึ้นไปไม่ได้ ต่อไปถ้าเกิดคุณต้องการจะเข้ามาใน section นี้ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์แนะนำ ในส่วนของต่อจากแบนเนอร์แล้วเนี่ยผมอยากจะกดไปที่ผลิตภัณฑ์แนะนำ Feature Product นะคุณสามารถเลือก default ได้นะครับ ก็คือค่ามาตรฐานที่ตั้งต้นมา หรือว่าอยากจะเลือกเองก็ได้ สมมุติผมจะเลือกของตัวเอง ในส่วนนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาแล้วก็พิมพ์ในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ผมก็จะพิมพ์เข้ามานะครับ เกี่ยวกับสินค้าชนิดนี้ ผมก็พิมพ์เข้าไปว่านี่เป็นสินค้าโปรดของผม ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับค้นหา นะครับผมใส่ Galvanic Spa ไปแล้วใช่ไหมครับผม search หา Galvanic นะครับ เห็นไหมครับ ผมพิมพ์คำว่า Galvanic ไปปุ๊บ สินค้าทุกตัว ที่เกี่ยวข้องกับ Galvanic ก็จะปรากฏขึ้นมาทั้งหมด นะอันดับแรกเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดมันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ เราสามารถกดลากขึ้นมาให้อยู่ข้างบนได้นะครับ แล้วอัปเดตขึ้นมาเห็นไหมครับว่ามาดูในหน้าใหญ่มันก็จะถูกโยกมาอยู่ทางด้านซ้ายสุด ก็คือนี่ก็จะเป็น Product 3 ตัวที่เราอยากจะแสดงให้เห็นว่าเป็น3ผลิตภัณฑ์เด่นที่เราอยากจะแนะนำนะครับ หลังจากนั้นเรากด Preview ครับ มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา และนี่ก็จะเป็นมุมมองที่ลูกค้าของเราเห็น ผมแนะนำครับว่าเวลาที่คุณ ก็กดดู Preview นะครับ เพื่อให้เห็นว่าลูกค้าเขาเห็นยังไง เวลาที่เขากด เข้ามานะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะมีแบนเนอร์ที่เป็น Galvanic Spa นะครับ แล้วก็จะมีตัว Power Mask ที่เมื่อกี้ผมเลือกมาเป็นผลิตภัณฑ์แรก แล้วถ้าเกิดลูกค้ากด See All Product นะครับ ก็คือดูสินค้าทั้งหมด ก็จะเห็นสินค้าต่างๆ เพิ่มเติมทั้งหมดที่มีอยู่ใน Feature Product ผมแนะนำนะครับให้คุณเข้ามาเติมสินค้าเข้าไปในนี้ แต่ว่าอยากให้โฟกัสไปเฉพาะสินค้าที่คุณอยากจะขายมากที่สุด คุณก็จะบอกว่า เอ้ย อาจจะบอกเพื่อนไปนะครับว่านี่เป็นสินค้าที่คุณใช้ในทุกวันในตอนเช้าเลยนะครับ ในตอนเย็นเลยแล้วก็ใส่เข้ามาในนี้ อันนี้ก็จะเป็น สินค้าเด่นนะครับ ที่คุณสามารถที่จะมาเลือกได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คุณเลือกได้เองเลยว่าคุณอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ไหนเป็นผลิตภัณฑ์เด่น ทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ตามที่คุณอยากจะเลือก ต่อมาเป็น bundles นะครับ คุณสามารถที่จะสร้าง bundle ของตัวเองได้นะครับ bundle ก็คือการ กดเข้ามาตรง bundle นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของ bundle ได้นะครับนะผมใช้คำว่าขอตั้งชื่อว่า morning routine แล้วกันนะครับ กิจวัตรในตอนเช้านะครับ เพื่อให้เป็น bundle นะครับ หรือว่าเอาสินค้าหลาย ๆ ตัวมาจับมัดไว้ด้วยกัน นะครับ แล้วอาจจะเขียนต่อไปครับว่า เอ้ย คุณทำยังไงเหรอ ตื่นเช้ามาคุณใช้ยังไง แล้วทำไมเราถึงชอบสินค้าตัวนี้นะ นะครับ ก็เขียนให้ชัดเจนครับ เพื่อให้ข้อความนี้ไปถึง ผู้มุ่งหวัง แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมสินค้าเข้าไปในตัวสินค้าที่จะมัดรวมเข้าด้วยกันได้นะครับ ผมก็อา search หาในนี้ ผมอยากจะขายpower mask นะครับ ก็ใส่เข้ามาตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อน เอา NAPCA ออกไปนะครับ เดี๋ยวผมขอ search ใหม่นะครับ เอาเป็น Galvanic Gel นะครับ แล้วก็ Body Shaping Gel นะครับ ก็ สมมุติว่านี่เป็น 3 ตัว สินค้า 3 ตัวที่เราอยากจะขายพร้อมกันขายร่วมกัน แล้วเราก็จะบอกว่า 3 ตัวเนี้ยโอ้ใช้ร่วมกันแล้วแบบมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับหลังจากนั้นก็กด save save and publish แล้วคุณก็สามารถสร้างไอ้ bundle ของสินค้าชุดต่อไปได้นะครับ bundle ก็คือเอาสินค้ามารวมกันหลาย ๆ ตัว เพื่อขายเป็นชุดเดียวกันไปเลยนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อว่า bundle 2 หาสินค้าครับ นะครับ ก็ใส่สินค้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ save publish สังเกตเห็นดูครับ อย่าลืมครับคำว่า save and publish อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ ครับตรงนี้เดี๋ยวผมขอrefresh หน้านี้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับมันก็จะมี bundle ที่ผมตั้งชื่อว่า morning routine อยู่ตรงนี้ ว่าสำหรับตอนเช้าผมใช้ 3 ตัวนี้ และหลังจากนั้นก็เป็น bundle หมายเลข2ผมตั้งชื่อไว้ว่าแบบนั้นก็จะขึ้นมาเป็น product อีกชุดหนึ่งที่ผมตั้งไว้ แล้วเวลาที่ลูกค้ากด add item to the cart ก็จะใส่ product ทั้ง 3 ตัวนี้เข้าไปในตลาด เข้าไปในตะกร้าสินค้าพร้อมกันได้เลย แทนที่จะต้องมานั่งกดทีละตัวทีละตัวก็คือกดปุ้งเดียวเข้าไปหมดเลย 3 ตัว นะครับแล้วพอเข้าไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีสินค้าอยู่ในตะกร้าอยู่ 3 ตัว ครับเพราะฉะนั้นตัว feature Product แล้วก็ตัว Bundle เนี่ย ให้คุณสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ ว่าคุณอยากจะแสดงสินค้าอะไรให้กับลูกค้าดูในหน้าโฮมเพจของคุณนะครับ ในส่วนต่อไปครับ ก็จะผมอยากจะให้ดู full product catalog นะครับ ก็คือดู catalog สินค้าทั้งหมด คุณสามารถที่จะเลือกก็ได้ หรืออยากจะแสดงก็ได้นะครับ ความแตกต่างก็คือถ้าคุณซ่อน มันก็จะไม่มีอะไรให้เขา search เขาจะไม่สามารถหาได้ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมกลับมาตรงนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีกล่องให้ search ลูกค้าจะไม่สามารถ search อะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าเราซ่อนไว้ เพราะผมอยากให้ลูกค้าเห็นเฉพาะสินค้าตรงนี้ที่ผมอยากจะให้เขาเห็นเท่านั้น แต่ถ้าผมอยากให้ลูกค้าหาสินค้าอื่นได้ด้วยนะครับ ให้เห็นสินค้าทั้งหมดของ Nu Skin เลย ผมก็สามารถที่จะเลือกว่าให้แสดงสินค้าทั้งหมดได้ เมื่อกลับมาปุ๊บผม refresh ทีหนึ่ง เห็นไหมครับว่าก็จะมี beauty device นะครับ skin beauty ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ product line แล้วก็ new and exclusive เหมือนที่อยู่ใน nuskin.com เลย แล้วก็จะสามารถ search หาสินค้าได้ในกล่องค้นหาตรงนี้ด้วย นะครับ ก็เข้ามา search คำว่า Galvanic นะครับ ก็จะขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย ลูกค้าสามารถที่จะกดเข้าไปเพื่อเพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ว่าไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรหรือเปล่าจากทางคุณเดวิด ครับผมเห็นคำถามในหน้าต่างแชท นะครับมีอยู่อันหนึงที่ผมรู้สึก สนใจนะครับ มาจากคุณเจฟฟรีย์ คำถามก็คือ ถ้าเกิดผม ไม่สร้าง ครับอ๋อถ้าผมไม่ได้ปรับแต่งหน้าสำหรับมาเลเซีย แล้วคนในมาเลเซียเนี่ยอยู่ดีๆกดเข้ามาแล้วเขาจะเห็นเป็นอะไรล่ะ ถ้าเกิดผมไม่ได้มานั่งปรับแต่งหน้ามาเลเซียของผมเนี่ย ครับโอเคอ่ะตอนนี้ผมทำ bundle นะครับให้สำหรับสิงคโปร์นะครับยกตัวอย่างดูนะอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดผมกระโดดไปมาเลเซีย นะแบบนี้ผมทำแต่หน้าอินโดนะไม่ได้เออผมทำแต่สิงคโปร์ไม่ได้ทำมาเลเซียนะ ดูไหมครับเห็นไหมครับว่าแบนเนอร์ไม่เหมือนกัน สินค้าก็ไม่เหมือนกัน และ bundle ก็ไม่เหมือนกันด้วย อันนี้เป็นค่ามาตรฐานที่ตั้งมาจากโรงงานสำหรับตลาดนั้นๆ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ในตลาดไหนก็จะเข้าไปเจอสินค้าในตลาดนั้นๆ ที่เป็นค่ามาตรฐานโรงงาน ถ้าเกิดคุณไม่ได้ปรับแต่งให้สำหรับประเทศนั้นๆ โดยเฉพาะ นะครับผมตอบคำถามไหมครับ ครับขอบคุณครับคุณราอูนะครับ ผมว่าชัดเจนแล้ว มีคำถามหนึ่ง จาก คุณเจมส์นะครับ ผมมีหน้าโปรไฟล์2หน้าโปรไฟล์ได้ไหมครับเพราะว่าผมทำธุรกิจกับภรรยาก็อยากจะทำหน้าหนึ่งของตัวเองหน้าหนึ่งของภรรยาได้ไหม ตอนนี้เนี่ยเราให้หน้าหนึ่ง site ต่อ1 ID นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ ID เดียวนะครับ บัญชีเดียวคุณก็จะสามารถมีได้แค่ MySite อันเดียวนะครับ คุณสามารถแยกได้ตาม ตลาดประเทศต่างๆแต่ไม่สามารถที่จะแยกเป็น2 MySite ใน1 Account ได้ครับตอนนี้ ครับก็มีคำถามเกี่ยวกับราคาสินค้า ว่ามันจะขึ้นราคาแบบไหน คุณสามารถเลือกได้ครับว่าจะเลือกเป็นราคาสมาชิกหรือว่าราคาขายปลีกครับยกตัวอย่างเช่นในสิงคโปร์ตอนนี้นะครับ สิงคโปร์เนี่ยให้เป็น ราคาแบบไหนครับ สิงคโปร์ให้เป็นราคาแบบสมาชิกครับ คือถ้าเกิดคุณเลือกราคา ถ้าคุณเลือกราคาปกติ คือมันอยู่ที่ว่าตลาดของประเทศไหนตั้งค่าไว้แบบไหน นะครับว่า คือมันอยู่ที่ว่าตลาดของประเทศนั้นๆตั้งค่าไว้ว่ายังไงนะครับว่าจะต้องสมัครแบบไหนคุณถึงจะเห็นราคาแบบไหนครับ ก็ขึ้นอยู่กับตลาดของประเทศของคุณแล้วก็วิธีที่ลูกค้าของคุณสมัครสมาชิกเข้ามา ครับต่อมาครับ ครับทุกคนทุกสิ่งนะครับเป็นค่ามาตรฐานตอนนี้นะครับก็จะเห็นมี Nu Skin โลโก้นะครับเป็นโปรไฟล์ของเรานะแล้วก็จะมีชื่อผมอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วก็จะอยู่ข้างๆโลโก้ของ Nu Skin ครับผมทราบดีครับว่า ทุกๆคนเนี่ยอยากที่จะ support ลูกค้าของตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะครับในส่วนต่อมาเนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลเกี่ยวกับ site ของคุณได้นะครับเพื่อให้เขียนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ที่อาจจะดึงดูดมากกว่าที่จะ ทำให้ลูกค้าสนใจมากกว่าแนะนำว่าตัวคุณเป็นใครคุณทำอะไรอะไรก็ตามที่คุณอยากบอกกับลูกค้าคุณสามารถใส่ลงไปในนี้ได้ นะครับแล้วตรงนี้คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อ site ได้ด้วยนะ แล้วเวลาที่เขาซื้อแล้ว คุณสามารถใส่ข้อความขอบคุณ ลงไปเป็นภาษาของคุณเองได้เลย เวลาที่เขาซื้อของผ่านทาง MySite ของคุณ แล้วตรงนี้คุณสามารถที่จะเลือกภาษาได้ด้วยนะครับเพราะว่าภาษานี้ก็จะแปลไปเป็นตามตลาด นะครับอย่างตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกอังกฤษ บาฮาซาแล้วก็ภาษาจีนนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับว่าเซฟทุกครั้ง Logo and Profile คุณอยากจะอัปโหลดภาพของตัวเองก็ได้นะครับเอามาใช้แทนโลโก้ของ Nu Skin ตรงนี้ นะครับก็เอาภาพถ่ายจากโทรศัพท์ของคุณ อัปโหลดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ลูกค้าก็จะได้เห็นครับว่าเขากำลังซื้อของจากใครอยู่เขาเห็นนะอ้าวนี่หน้าเดวิดนี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันกำลังซื้อของจากเดวิดอยู่นะฉันรู้จักเดวิดเพราะฉะนั้นฉันก็รู้สึกมั่นใจนะในการที่จะซื้อสินค้าใน MySite อันนี้ นะครับต่อมาก็สามารถเอาออกได้ครับเอาโลโก้ออกไปเลย แล้วก็ browse กด browse ครับ เพื่อหา รูปที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณในโทรศัพท์ของคุณ แล้วก็ save แล้วก็อัปเดตขึ้นมา ครับโอเคอ่ะส่วนสำหรับผมตอนนี้ขอยังไม่ใส่หน้าละกัน ครับแล้วก็อย่างที่ว่าครับโทรศัพท์แล้วก็อีเมลนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าใส่ไว้ก็ดีนะเขาก็จะได้รู้ช่องทางในการติดต่อคุณนะครับเขาก็จะรู้สึกมั่นใจ รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่เขาช้อปปิ้ง ครับอย่าลืมครับว่าเวลาที่คนซื้อสินค้าในสินค้าเนี่ยยิ่งเห็นข้อมูลมากเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งรู้สึกสบายใจรู้สึกมั่นใจในการซื้อมากขึ้นนะต่อมาก็จะเป็นลิงก์ไปสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับก็อย่างเช่นกด Facebook ตรงนี้ คุณก็สามารถใส่ลิงก์ไปถึง Facebook ของคุณได้ นะครับแล้วมันก็จะมาปรากฏอยู่ข้างล่างตรงนี้ เขาก็สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเด้งไปสู่หน้า Facebook หรือว่า Instagram หรือ WhatsApp ของคุณได้เลย อย่าลืมครับใส่ข้อมูลเยอะๆนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจในการซื้อสินค้าจากคุณ แล้วเดี๋ยวผมขอหยุดตรงนี้อีกสักครู่ครับเผื่อมีคำถามเพิ่มเติม อีกคำถามหนึ่งครับคุณราอู คุณเดซี่ถามว่า bundle เนี่ยสามารถสร้างทั้งหมดได้กี่ bundle ตอนนี้ได้ 5 ครับ ณ ขณะนี้นะครับ ได้แค่5 bundle คือถ้าเรามี bundle เยอะเกินไปเนี่ย ลูกค้าก็จะ scroll อยู่นั่นแหละนะครับ ก็จะเลื่อนอยู่นั่นแหละ แล้วเขาก็จะเหนื่อยแล้วก็มองไม่เห็นจุดสิ้นสุดสักทีใช่ไหมครับ ถ้ามีเยอะมากเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำกัดให้มีได้แค่5 bundle ในขณะนี้ นะครับ แล้วก็ในแต่ละ bundle สามารถมีได้ถึงสินค้าถึง 10 ตัวด้วยกันในแต่ละ bundle และสาเหตุที่ เราต้องการ แล้วเราก็ต้องการที่จะล็อกให้ bundle หนึ่งมีได้แค่ 10 อันเหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่อยากให้ลูกค้าเห็นสินค้า ให้มันมีสินค้าเยอะเกินไปจนกระทั่งลูกค้ารู้สึกว่า โอ้โห หาไม่จบสักทีมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินใน bundle นะครับ ครับต่อไปจะให้ไปสเตลล่าได้เลยไหมครับ โอเคได้เลยครับ